รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เด็กจี้วันนี้ขอเสนอฮีโร่จิ๋วน้องกันดั้ม กับน้องน้ำเพชรนี่สวย
อย่าจับหนูพี่ขังคุกนะไม่เอา
เอ้าแล้วเขาจะจับเธอไปทำไมล่ะยะ
เขารู้แล้วเจ้าไม่ใช่สัตว์สิเขารู้แล้วเจ้าไม่ใช่สัตว์
เอ๊ะอธิบายชัดๆเลยนะเอาซะน้ำเพชรงงเลย
ตัวที่มันกัดเลยบอกว่าไม่กลัวไงไม่ใช่ไม่กลัวหมาตัวที่น่ารักแต่กลัวหมาตัวที่มันตัวใหญ่ๆ
รู้แล้วนี่ก็อธิบายเหมือนจะมีเรื่องว่ะ
ห้อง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 
เอ้าอยู่ดีๆเห่าทำไมตากันดั้ม
ห้อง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  มันไม่
เฮ้ยเหมือนกันเลยทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมพูดตามอ้าวทำไมพูดตาม
อ้าวเฮ้ยเขาไม่ได้ตามนายเอ๊ะหรือว่าเขาจะพูดกับนายรู้เรื่องจริงๆ
แกฆ่าฉันตาย แกยังสะกดวิญญาณฉันอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาเดิมแบบนี้ในรายการจ้อจี้เดลี่
จ้อจี้เด ลี่
และแน่นอนครับพบกับความสุขสนน่ารักของเด็กๆในช่วงเด็กจี้ครับ
ส่วนของยามค่ะเหมือนเช่นเคยคุณผู้ชมค่ะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์รอให้คุณผู้ชมได้พิสูจน์กันอยู่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ในช่วงจอปาฏิหาริย์ค่ะ
งั้นตอนนี้เราไปชมตัวอย่างทั้งหมดกันเลยครับ
แต่กลัวหมาตัวที่มันตัวใหญ่ๆ
ด่วนเลยถ้าช้าเดี๋ยวอาจจะตายได้
ปาฏิหาริย์ความตายที่ถูกปกปิดกับการเปิดด้วยความแค้น
ช่วงหน้าเด็กจี้รอเราอยู่
พักสักครู่ค่ะ